มาชมว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตมีอะไรบ้างนะคะ 9 นาฬิกา ถึง 17.30 น.ตอนเย็นนะคะ อันนี้ติดกับ ครัวศิลปาชีพนะคะ ตรงทางขึ้นดอยสุเทพตรงข้ามกับสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ มาชมว่าในร้านจำหน่ายอะไรบ้างนะคะ ไอศครีมนมแพะ ไอศครีม goat milk ก็จะมีหลายรสนะ passion fruit สตรอเบอรี่ มัลเบอรี่ coffee taro raisin วานิลา ช็อกโกแลต ของศูนย์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ ถ้วยละ 23 บาท โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ อ๋อ อันคนละอันเนาะ จะมีผัก นะคะ ผักสดๆ มีผักอะไรบ้าง ผักจักรพรรดิ ผักสลัด ผักกาดแก้ว อ๋อ ฟักทองก็มีค่ะ นอกจากนี้ก็จะเป็น พวก อาหารแช่แข็งของโครงการนะคะ มีปลาเทรา ตอนนี้ปลาเทราลด 20% ค่ะ แฮม จินหัวลมควัน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ นะคะตอนนี้โปรโมชั่น แฮมจินหัวลมควัน 680 แล้วเหลือ 650 หมูจินหัวแดดเดียวก็ลดราคา ปลาเท้าก็ลดราคาค่ะ มี passion fruit นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ กระเทียมโทนค่ะ น่าทานมาก นี่อะไรคะ ว่านน้ำว่านหางจระเข้ บ๊วยดอย ไอ้มะเขือเทศอบแห้ง ขิงสามรส นี่เป็นขิง สเปรย์ไล่ยุง สเปรย์ระงับกลิ่นเท้า แชมพูนะคะ โลชั่นบำรุงผิว ผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหย น้ำมันเม็ดชาก็มีนะคะ น้ำมันเม็ดชา ขวดละ200 บาท มี250 มิลลิกรัม ครีมนวดโปรตีนไหม แชมพูโปรตีนไหมก็มีนะคะ สบู่ น้ำนมข้าว แชมพูน้ำมันงา เจลอาบน้ำ น้ำชาเขียวมัลเบอรี่ผสมขมิ้น มารับประทานอาหารที่ครัวศิลปชีพ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนผลิตผลเกษตรที่ร้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ